สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องขณะนี้เวลาบ่ายสองครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องบ่ายสองเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเซเว่นหลังร้านก็พร้อมขายแล้วแม่นบ่
พร้อมแล้วค่ะ
อืมสวัสดีเจ๊ก้อยครับพร้อมขายแล้วเนาะเซเว่นหลังร้านเนาะ
พร้อมขายพร้อมเซ็น
พร้อมขายพร้อมเซ็นนะครับเส้นละจ่ายเด้อบ่แม่นเผยๆได้เส้นละบ่จ่ายเอ้า
เอา
เอาอีหล่ามา
คุณเพื่อนเซ็นจ่ายอยู่ค่ะ
อื ม
แต่ไม่ใช่วันนี้ตังค์หนูยังไม่ออก
อื มเอาพี่น้อง นี่ครับ เรียบร้อยแล้วบ่ายสองสุดยอดเลยพี่น้องพักผ่อนเรียบร้อยพี่น้องโอ้บ่ายสองเวทีเสร็จทุกระบบแล้วรอปั่นงานสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินข้าวกินน้ำไป
เรียบร้อย เรียบร้อย
เรียบร้อยทุกระบบแล้วนี่
เออรอแต่รอแต่จีฟังเสียงมึงเนี่ย
แม่นบ่ายสองเรียบร้อยเมื่อไหร่เห็นบ่นี่
อ่าเร็วเร็วเร็ว
สี่โมงแลงนี่แหละเริ่มเล่น
เอาไหนนะ
เริ่มสี่โมงแลงครับ
คือว่าเล่นตั้งแต่เก้าโมงเช้ารถ <laughs> เลิกเที่ยงคืนนี่ <laughs> ก็เสียปันนั่นครับเป็นไงอ้ายกินข้าวกินน้ำเรียบร้อย
เรียบร้อย เรียบร้อย
เห็นบ่เรียบร้อยเมื่อไหร่นี่เต็มระบบท้องฟ้าปลอดโปร่ง
อืม ยังว่า ท้องฟ้ากระทรงแจ่มใสแล้วพวกนี้
เปิดใจตรงๆสู่มันบ่
มันต้องสู้แล้ว
เจ้าสู่วะ
สู้สู้สี่หางานมาแล้วเด้
เนาะสามงานนี่เอาสี่สตาร์หรือบ่บ่สู่คือเอา
นี่ละ แม่นสู้คือเก่า
มันเป็นยังไงมันมันได้ขึ้นหลังเสือเลือจังไหน
แม่นมันต้องเอาให้สุดๆซะก่อน
อื
อืมอันนี้ยังบ่ทันสุด
ม มันยังบ่สุดเจ้าของเนาะสำหรับเจ้าของ
ยังบ่ทันสุดเจ้าของ
อืมนี่พี่น้องพี่อภิชาติผมบอกเลยพี่น้อง
อ่า
ผมก็บ่จักคือกันป่ะ <laughs> บ่หยอกคือเราก็จากคนเบิ่งได้พี่น้องนี่จากคนเบิ่งจาก เอฟ ซี จากหยังบัดนี้บาดนี้ไหนๆกันไหนๆนะครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็ลองมาเป็น
ลองเป็นผู้จัดเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดจ้างมาให้เขาเบิ่งเบิ่ง
เมื่อยวะถามตรงๆ
เมียก็ต้องสู้
ใจเฮามันหนักเรื่องจังไหน
แม่นใจมักเด้เฮ็ดจั่งใด
อื
อืม
มมื้อนี้หอบลูกหอบเมียมาพี่น้องเอ้ยปล่อยแล้วเอาพี่น้องจังได๋ก็ขอมาให้กำลังใจหรือว่ามาให้กำลังใจกันเด้อมื้อนี้เจอกันแน่นอนตีสามแน่นอน
อืม
แล้วได้เสียหัวหมูแต่ละมื้อแลงอ่ะ
อืม
อืม
ว่าจังไหนคือว่าได้เสียหัวหมู
เอาจังว่าจะขยายสังกะสีว่าสิเลี้ยงหัวหมูคอนวอยได้เด้มื้อนี้
โอ้ยสาธุครับเอาไงอะห้าพันซะ
เอานั่นแหละจัดเลยอ่าจัด
เนาะห้าเนาะ พี่น้อง
งามๆเลย
เพราะว่าถ้าบ่มีพี่อภิชาติเฮาทีมงานเพิ่นนี่เฮาก็บ่ได้มาได้เลยเพิ่นชั่วบ่มีโอกาสมีวาสนาได้มาโซ่พี่น้องทั้งนี้ได้
ฝากทีมงานในหมอลำอ่อนทัวร์นำครับนี่เป็น
หมอลำออนทัวร์เนาะทีมงานหมอลำออนทัวร์
แม่นๆเป็นทีมงานเดียวกันครับ ทีมงานเดียวกัน
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวสิมีโลโก้สิมีเสือมาให้เบิ่ง
ครับมีมีแท้มีแท้
ทีมงานออนทัวร์
แม่นหมอลำอ่อนทัวร์หมอลำอ่อนทัวร์
ซื้อนั่น กับทีมอ่ะทีมพี่อภิชาตินี่ละทีมงานเจ้านี่ละ
ครับ แม่น
อื
เสริมมานำมีมีเพิ่นเข้ามานำเป็นหมอลำออนทัวร์นะ
ม เลิศ อืมนี่พี่น้องให้แล้วยางหนาใสๆเข้ามาเอ้ยเอ้ยเดียวเอ้ยมีขี้อีกบ้านนั่นนะ แล้วนี่นะพี่น้องโปรดติดตาม
เออมันต้องมีสักมือละ
ตีสามเนาะขั้นต่ำ
ตีสามขันตั้ม
ไหลให้เต็มที่คือตีสามครึ่ง
ครับแมนแมน
เริ่มมาทุ่มครึ่ง
อะไร
สองทุ่มนี่แหละ
อืม
ฮะ
อะไรข้าๆกตีห้า
โอ้ลูกผู้ว่าได้นะ ระดับพ่อผู้ว่ามาได้สติหา คือว่าเอาซอดแจ้งรู้สัน กินข้าวกินน้ำเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย รอแต่เขามาลงของให้
พักผ่อนไหน ซุ้มข่อยเป็นยังไงโอเคป่ะเรียบร้อยป่ะแล้วนี่
โอ้ มือนี้เลี้ยวคักน้องมือนี้สุดยอดเลย
คือคือแบบนั้นนี่ครับเป็นนั่นนี่แหละเริ่มเพิ่นโชว์ถ้าเป็นแบบมันคือแบบ
อืม ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเข้าเดียว
แม่นครับบ่ต้องให้รุ่นบ่ต้องให้หยังเรียบร้อยเบิดแล้วไปไปใส่ป่ะนี่
จบอืม เรียบร้อย เอาโอเคครับนี่ละเอาเอาเอายางเล่น
ไปน้ำกันตัว ยกมือเยี่ยมสู้
สู้ต่อไป
เออนี่ครับพี่น้องไอ้ไส้เพิ่นพี่น้อง นี่พี่น้องถ้าพี่น้องฮู้ว่าอันอย่างนั้นตลาดโพธิ์ศรีเด้อเนาะนี่เราอัน
ตลาดไอ้ไอ้ที่จะไปบื้นบ่
บุรีรัมย์แหมพุทธไทยสงฆ์เนี่ยแหมแม่นบ่เจ้าอยู่แถวตลาดโพธิ์ศรีเด้อเนาะ
โอ้ผมอยู่พูนผมอยู่ลำไปมาดพุ่นนะ
เออเออแถวลำไปมาเนาะตลาดอันไหนนะ
ตลาดภู
วัดวัดตลาดโพเลยเนาะ
แมน
นั่นละโซนนั่นพี่น้องเอ้ย
อยู่หันละบ้านอยู่แถวนั้นละ
อื ม เรียบร้อยบ่เลยเด้เนี่ย แม่นบ่
เรียบร้อยหมดแล้ว
อ่า
สุดยอด
เป็นไงสถานที่
สุดยอดที่สถานที่กว้างขวาง
โอ้ยสะดวกสบายเดี๋ยวมองจอดรถสะดวกสบาย คิวคนเนี่ยเป็นหมื่นพี่น้อง
อืม
พี่น้องมาให้เต็มให้เพิ่นนะ นี่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนี่นี่เห็นบ่นี่อ่าเรียบร้อยแล้วนี่
โอ้สุดยอดเลยพวกนี้
เอารอปั่นอย่างเดียวแล้วนี่ ขอบคุณทีมงานสังกะสีจาก ระยองมาครับ
จากระยอง
เห็นกันประจำอยู่ ถ้ารถมันไม่เสีย <laughs> นี่ <laughs> ถ้ารถมันไม่เสียเนี่ยเจอประจำแน่นอนกับทีมงานสังกะสีระยองนี่ไม่ต้องห่วงมาตรฐาน นี่จูคนเนี่ยเป็นหมื่นได้นี่ ดี
ที่งามคักเนาะ
งามครับมันจะเป็นข่อยตำแต่หากเขาบ่เห็น
ที่มีโฮมมีหยังสวนยางย่าง
ครับพ่อได้อยู่วังเศร้าอีกแล้วนี่ คืนนี้นะพี่น้องบัตรสองร้อยพี่น้องนี่เปิดใจไอ้ไปแล้ว ขายเองมาเนี่ย ขายนี่
นี่เบียร์แล้วขายได้เบียร์อีก
ฟังนี่บ่
ครับ
อื
ของฟัง
มนี่ครับ เป็นไรล่ะเจ๊เพิ่น
ไอ้นอนอยู่ป่าอย่างคุณ
เออเราพักเราพอจอกกับพักผ่อนนะจะน้อยก็ได้
พักผ่อนพักผ่อนกันเลยสิมีแฮง
เรียบร้อยแล้วนี่รอปันรอเซ็กอย่างเดียว
อืมรถ
หาโมงครึ่งหกโมงเขาก็พึ่มพึ่มขึ้นแล้วมาแล้วเราจะไปบริหารจัดการมานี่
โอ้มาเลย
นี่ครับพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ พี่น้องเปิดใจอันที่อภิชาติเป็นน้องพี่น้องสุดยอด เราก็จัดหาสรรหาสถานที่มันสวยงามเลย นี่พี่น้องทีมงานเท่ากันเรียบร้อยเลยเด้นี่ นี่ครับ เต็มได้พี่น้องใส่เต็มเลยนี่ พร้อมแล้วครับ สถานที่ ถ้าผู้ใดเคยมาอาจจะคุ้นเคยดีเนาะพี่น้องเนาะ กว้างขวางสะดวกสบายของน้ำของอยู่ข้างหน้านี่ ท้องฟ้าปลอดโปร่งพี่น้อง อันนี้เราใส่จัดเต็มเลยนะครับเนี่ย ใส่เต็มเลยนะ ไม่มีศาสตร์นะครับมีแต่เก้าอี้เป็นพันตัวพันเต็มเก้าอี้มาพันตัวพี่น้อง พันตัวเลย มาจะตัวละยี่สิบไปแล้ว นี่ครับพี่น้อง เย็นนี้เจอกันแน่นอนที่ตรงข้าม แอล จี ปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองพี่น้อง ทีมงานเราเสร็จแล้วพร้อมทุกระบบแล้ว นี่ เกิดขึ้นน้องก็หน่อยเรียบร้อยเรียบร้อย เอาคลิปนี้ฝากไว้สักนิดพี่น้องคลิปไหนพอไหมเมื่อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อนี่ครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจเฮาพี่น้องเนาะ บัตรสองร้อย เลิกตีสามพี่น้อง สวัสดีคุณปอครับ บ่มีน้ำถวายเด้อ
นี้
<laughs>
เดี๋ยวสมาหาร่ำถวายด้วย
ส้มกินข้าวยัง
ใต้คลิปอ่ะ
ครับ บอกพี่น้องนะตีสามได้ปะเนี่ยขันต่ำได้
อย่ามาหาตั๋วเพิ่น
บ่ได้ตั๋วพี่อ้ำอภิชาติเพิ่นเว้าแล้ว แล้ววันที่เจ็ดไม่มียกเลิกนะมีแต่จะเพิ่มต่อนะ
เพิ่มซะอีก
เออกันเพิ่นจะหาให้เฮาตัว
ไปหาแน่ว่าอยากว่างงาน
เพิ่น เออเพิ่นมาฟังกันสามมือก่อนเพิ่นมาถามมันโอเคมื้อเนี่ยจังได๋ก็ให้กำลังใจกัน ถ้าหาพันคนเพิ่นสิเลี้ยงทีมงานเฮา
เรียกฉันก่อนแน่ตัน
เออ
ไปบอกแล้วเรียกฉันก่อน
เลี้ยงผมนำแน่ <laughs> ผมก็
ไปบอกแล้วแน่มาเรียกฉันก่อนแน่
อืม ตีสามถ้านั้นก็ไหลได้ประมาณถึงตีสี่ขึ้นมาครูปอก็รู้อยู่แล้วโซนนี้ตีสามอยู่แล้ว อืมพี่น้องเอา คลิปนี้ฝากไว้ที่นี่พี่น้องพี่น้องพอไหมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฝากช่วยลำเพลินเอาเชียร์พี่น้องไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ